ชีวิตความรักของคุณจะพลิกฟื้นคืนสู่โชคชะตาที่ดี สิ่งนี้คืออะไรคะ ความรักของคุณจะพลิกฟื้น จะพลิกฟื้นแบบไหนคะ คุณจะได้เดินออกจากความรักที่ toxic ความรักที่มันไม่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ ความรักที่ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณนะคะ ไพ่ถ้วย แปดถ้วย คุณจะได้พบได้เจอความรักที่ร่วมสร้างสรรค์ ร่วมกัน เห็นภาพเดียวกัน รู้คุณค่าของกันและกันนะคะ คุณเมื่อคุณออกจากความรักในอดีต ความรักคนคนนี้แล้วนะคะ คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ คุณจะได้พบได้เจอกับคนที่เห็นคุณค่า และมองภาพเดียวกันกับคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่จะต้องมาดีลกัน มาร่วมงานร่วมธุรกิจ หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะอุพลิกฟื้น โอมีการเดินจาก ถ้ามันไม่ใช่ยังไงก็จากนะคะ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็จาก เพราะถ้าไม่จาก มันจะเป็นการวนลูปแบบนี้ไปอีกนานมากๆ อย่างน้อย สิบสอง ปี สิบ ปีขึ้นน่ะ พลิกฟื้น สิ่งที่คุณเศร้า สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณกังวลนะคะ คุณกำลังจะได้ออกจากสภาวะนี้แล้วค่ะคุณจะได้พบได้เจอคนที่มั่งคั่งร่ำรวย พร้อมเปย์ พร้อม support คุณ รักคุณอย่างจริงใจ รักคุณอย่างชัดเจน และต้องการสร้างชีวิตสร้างอนาคต สร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ มองภาพเดียวกัน มองภาพอนาคต มองภาพชีวิตในรูปแบบเดียวกันกับคุณนะคะ King of Pentacles โอ้โห เป็นคนที่จะมา support จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน เป็นคู่บุญ คู่บารมี คู่วาสนาเลยนะคะ King of Pentacles บารมีใหญ่ ศักย์ใหญ่นะคะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนเป็นระดับใหญ่ๆ บิ๊กๆเลยนะคะ หรือบางคนนะ ถึงแม้ไม่มีธุรกิจ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แต่เขามีภาวะความเป็นผู้นำสูง และพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยของเขาเนี่ย จะนำพาให้เขาเนี่ย มีอนาคต มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆ มันเหมือนเป็นความเชื่อในพลังงานของเขาอะค่ะ ว่าเขาอะทำได้ ว่าเขาเป็นคนคนนี้ ว่าเขาเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย และเขาจะมา support จะมาดูแลคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มันเป็นไปได้หมด มันสามารถ support ซึ่งกันและกัน หรือมาส่งเสริมชีวิต มาหนุนนำ มาหนุนนำชีวิตของคุณและเขาให้เจริญรุ่งเรือง ให้มีความก้าวหน้า ให้มีความรุ่งเรือง เนี่ย เป็นคนที่มองภาพเดียวกัน เป็นคนที่เห็นค่าคุณ เป็นคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนดูแลคุณตลอดชีวิตนะคะ King of Pentacles โอ้โห เป็นคนหนักแน่นเข้ามาก็ชัดเจนเลย ช้าๆ ความสัมพันธ์นี้อาจจะพัฒนาไปแบบช้าๆ แต่มั่นคงชัดเจนจริงจังจริงใจมากๆ นี่แหละค่ะ คือเรื่องราวความรักของคุณที่กำลังจะเป็นชะตารักพลิกฟื้นคืนชีพนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวัง มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความรักที่สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ